คุณเป็นอีกคนที่น้ำตาไหลไปกับหลานม่าหรือเปล่าครับ แต่ผมอยากให้คุณเป็นอีกคนที่สามารถถอดรหัสบทเรียนชีวิตจากภาพยนตร์ที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมอาจารย์ปิงนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับของการสร้างความมั่งคั่งและความสุขที่ยั่งยืน ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหลานม่าครับ บางคนนะครับอาจจะคิดว่าเงินเป็นเป้าหมายหลักของชีวิต บางคนอาจจะเข้าใจว่าความสำเร็จหรือเป้าหมายในชีวิตวัดกันที่ตัวเลขจำนวนเงินในบัญชี แต่ความเป็นจริงแล้วผมอยากจะบอกว่าเงินเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายในชีวิตต่างหากครับ การวางแผนการเงินที่ถูกต้องจึงต้องเริ่มต้นที่การค้นหาเป้าหมายในชีวิตที่เหมาะสม เช่น เป้าหมายที่เราอยากจะดูแลและมอบความสุขให้กับคนในครอบครัวที่เรารัก แล้วค่อยปรับเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตดังกล่าวนี้ให้เป็นเป้าหมายทางการเงิน ว่าลูกหรือว่าหลานอย่างเราควรจะต้องมีเงินจำนวนเท่าไหร่เพื่อดูแลและมอบความสุขให้กับอาม่าอาป๊าให้กับอากงและอาม่าที่เลี้ยงดูเราและรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่รับบทบาทในโลกละครแห่งชีวิตจริง เป็นอาม่าอาป้าอากงและอาม่าที่ต้องการวางแผนการเงิน เพื่อถ่ายโอนความมั่งคั่งส่งต่อมรดกที่สะสมมาชั่วชีวิตไปยังทายาทให้ถูกสตางค์และถูกกฎหมาย ผมเชื่อว่าที่จริงแล้วในใจต้องการเห็นลูกหลานใช้ชีวิตกันต่อไปอย่างมีความสุขกันจริงไหมครับ ดังนั้นระหว่างบรรทัดที่เราวางแผนการเงินนั้น เราจึงต้องไม่หลงลืมนะครับว่าเงินเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างความสุขที่ยั่งยืนนั้น ต้องมาจากการค้นพบเป้าหมายและคุณค่าในชีวิต เหมือนกับที่หลานม่าหลายๆคนได้ค้นพบว่าชีวิตที่มีความหมาย คือการที่เราได้อยู่ดูแลและมอบความสุขให้กับคนที่เรารัก ไม่ใช่การไขว่คว้าเงินหรือว่าสมบัติ เช่นเดียวกับที่ลูกหลานหลายๆคนก็อาจไม่ได้ต้องการมรดกเป็นจำนวนเงินในชีวิต หากแต่เป็นความทรงจำที่ทรงคุณค่าที่แสนอบอุ่น ที่ได้รับจากการใช้ชีวิตร่วมกันในครอบครัว ความมั่งคั่งและความสุขที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่เงินในกระเป๋านะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเป็น และคนที่อยู่เคียงข้างเรา อยู่ที่ความรักและความผูกพันในครอบครัว และคนในครอบครัวที่รักเรา เขาก็จะอยู่เคียงข้างเราเสมอครับ ไม่ว่าวันนั้นเราจะรวยหรือว่าจน การวางแผนการเงินที่ดีจึงต้องสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิต และสิ่งที่เรายึดถือเป็นคุณค่าหลัก เหมือนกับที่หลายๆ คนในปัจจุบันเลือกที่จะให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ และการดูแลคนในครอบครัวมากกว่าเงินเดือนหรือตำแหน่ง อย่ามัวคิดแต่จะหาเงินเข้ากระเป๋านะครับ ลองหันมาสร้างคุณค่าในตัวเองและผู้อื่นดูบ้างนะครับ คุณอาจจะพบความสามารถพิเศษ หรือทักษะที่โดดเด่นที่ซ่อนอยู่ และนั่นอาจจะทำให้คุณมีรายได้และความก้าวหน้าในระยะยาว การวางแผนการเงินไม่ใช่แค่การมีบัญชีเงินออมหรือลงทุนเยอะๆ แต่คือการออกแบบวิถีชีวิตในฝันให้เป็นจริง ด้วยวินัยและความมุ่งมั่นทำตามแผนทุกวัน ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนเลขศูนย์ที่มีอยู่ในบัญชีนะครับ แต่วัดกันที่จำนวนรอยยิ้มแล้วก็ความอิ่มเอมใจที่เราได้มอบให้กับคนรอบข้างต่างหากครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะให้คุณลองถามตัวเองว่า ความสุขและความสำเร็จในชีวิตของคุณควรจะเป็นแบบไหน อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณอยากจะบรรลุ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง จงเชื่อมั่นแล้วก็ลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะครับ เพราะชีวิตที่คุณฝันถึงรออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัว ขอแค่เราหยุดวิ่งตามโลกภายนอก แล้วหันมาค้นหาพลังข้างในตัวเอง สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เมื่อวานนี้ วันนี้อาจกลายเป็นไปได้ในพริบตา ขอเพียงแค่คุณเชื่อแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน ใครพร้อมเป็นผู้สร้างชีวิตในฝันแล้วบ้างครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ